สวัสดีครับ อยู่กับผมศาสตราจารย์พิสิทธิ์ ดร.วสิทธิ์ พรหมบุตร ใน 2 แบรนด์ในเครือเดชฤทธิ์ กรุ๊ปครับ 10X Consulting และ Life Alignmentor ครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาเล่าให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้ทราบถึงข้อมูลบางส่วนที่มีความน่าสนใจสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพจากภายในของตนเองครับ เป็นข้อความที่ได้รับจากการกลั่นนะครับตกผลึกดึงเอาสาระสำคัญที่ตัวผมเองเนี่ยได้นำเอามาใช้ในการพัฒนาตัวเองแล้วก็เวลาเข้าไปทำในเรื่องของอาชีพคือการให้คำปรึกษาแนะนำแล้วเรื่องของการโค้ชการเป็นพี่เลี้ยงและก็การ พัฒนา บุคลากร ผู้นำแล้วก็ทีมหรือว่าตัวพัฒนาองค์กรโดยกลยุทธ์การพัฒนาองค์กรแบบที่เป็น เอกลักษณ์ของ2แบรนด์ในเครือของเดชฤทธิ์ กรุ๊ปเนี่ยเราก็จะใช้ทักษะในเรื่องนี้เข้าไปผนวกกันเข้าไปด้วยครับเรามาดูกันว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับคือเรื่องของการสร้างจุดแข็งให้เป็นอุปนิสัยครับ เรื่องนี้คุณมาคัส บัคกิงแฮมได้ เล่าเอาไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า Go Put Your Strength to Work นะครับ Six Powerful Steps to Achieve Outstanding Performance นะครับเป็นเรื่องที่เขาได้ ใช้ในตัวของคุณมาคัสเองเนี่ยในการทำงานส่วนขององค์กรที่เขาเข้าไปรับผิดชอบแล้วก็กลั่นตกผลึกมาเป็นตัวหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมเคย เอามาเขียนเป็นรูปแบบของบทความสั้นๆอยู่ใน1นาทีอาหารสมองหลั่งหล่นในแบรนด์ของ Life Alignmentor นะครับตอนนั้นเป็นสตอรี่ที่เราเซตธีมไว้ว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่กฎของธรรมชาติมีอยู่ว่า ทุกย่างก้าวที่เดินไปข้างหน้า ทำให้ระยะทางสู่เป้าหมายเนี่ยมันสั้นลงครับ อะไรบ้างที่ทางมาคัสเนี่ยได้แนะนำไว้ใน Go to Put Your Strength to Work ก็คือว่าให้เราใช้จุดที่เป็นตัวเราครับเป็นสภาวะที่เรารู้สึกว่าเรา flow เรามีความ ไหลลื่นในการทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแล้วเอามันมาใช้ในทุกๆมิติของชีวิตในส่วนนี้ เขาแนะนำว่าใช้ในเรื่องของการทำงานครับนะฮะสิ่งที่ ตัวมากัสเนี่ยแนะนำไว้ก็จะเป็นเรื่องของ อุปนิสัยนะครับที่สำคัญเนี่ยซึ่งเราสามารถที่จะสร้างให้เกิดขึ้นได้ในตัวเราเองใช่ไหมฮะทีนี้อะไรล่ะที่ตัวมากัสเขาแนะนำไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทีละส่วนนะครับว่ามีอะไรบ้างที่คุณมากัสเนี่ยได้แนะนำให้กับพวกเรานะครับ ตัว Put your strength to work เนี่ยมากัสบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยเราควรจะรู้แนวทางในการพัฒนาจุดที่มันทำให้เรามีสภาวะไหลลื่นหรือเรียกว่า flow นะครับโดยที่เราสามารถที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองได้จากคำถามที่สำคัญ 6 คำถามนี้นะครับลองฟังดูนะครับแล้วลองเอาไป ตรีตรองไตร่ตรองดูกับตัวท่านเองนะว่าสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับข้อแรกครับ คุณจะทำอะไรได้บ้างเพื่อพัฒนาจุดที่เป็นคุณสมบัติที่เป็นพรสวรรค์นะให้มันเป็นจุดแข็งของคุณนะครับอันนี้ขยายความนิดหนึ่งครับว่าคนเราเนี่ยจะมีคุณสมบัติอยู่ในตัวเราเองอยู่แล้วเป็นสมบัติในตัวใช่ไหมครับดังนั้นแล้วมันหมายถึงว่ามันเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่เรา มีอยู่แล้วเราจึงไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นเรื่องที่เรามีแต่ คนอื่นๆอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติแบบนี้เหมือนกับเราดังนั้นแล้วบางสิ่งบางอย่างที่เราทำจึงเป็นการทำโดยเป็นอย่างเป็นธรรมชาติรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้แรงเยอะเลยก็สามารถที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีอันนี้คือเกิดจากคุณสมบัติที่ แตกต่างกันของคนนั่นเองครับ อย่างที่สองมาคัสให้เราตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า ควรจะอ่านหนังสืออะไรบ้างครับ ตัวหนังสือนี่รวมทั้งสื่ออื่นๆด้วยนะครับเพราะคนเราอาจจะมีความถนัดในการรับรู้ข้อมูลเข้ามาในประสาทสัมผัสที่แตกต่างกันความถนัดต่างกันบางคนชอบอ่านบางคนชอบฟังบางคนชอบดูแบบนี้บางคนชอบทำนะก็ขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละคนด้วยใช่ไหมครับดังนั้นแล้วในส่วนนี้จะขยายเฟรมขยายขอบเขตเนี่ยมากไปกว่าตัวหนังสือก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเอา input นะเอาสิ่งที่ป้อนเข้ามาเนี่ยในส่วนที่มันเสริมไปกับคุณสมบัติของเราหรือว่าจุดเด่นของเราหรือสิ่งที่มันทำแล้ว flow เนี่ยมันก็ทำให้เรามีความชำนาญและเชี่ยวชาญมากขึ้นใช่ไหมครับอันที่3คือ ควรที่เข้าไปเพิ่มเติมความรู้ในคำถามเนี่ยเขาใช้ว่าคุณควรเข้าไปอบรมสัมมนาเพิ่มเติมในประเด็นเรื่องอะไรบ้างซึ่งแน่นอนครับว่า มันเป็นเรื่องของการเข้าไปเพิ่มเติมองค์ความรู้หรือว่าข้อมูลสำคัญที่เราสามารถเอามาใช้ต่อยอดได้นั่นเองนะครับ ข้อที่4คุณควรที่จะทำงานวิจัยเรื่องใดบ้างครับข้อนี้มาคัสแนะนำอย่างนี้ครับว่า อะไรก็ตามที่เราได้ทดลองครับมันเหมือนกับถ้าภาษา ต่างประเทศอาจจะเป็นแบบว่าเป็น sandbox ใช่ไหมครับเป็นสนามทดลอง หรือเป็นสนามเด็กเล่นนั่นเอง หรือโดโจคนญี่ปุ่นได้จะมีเขาเรียกว่าศูนย์ฝึกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เราได้ลองผิดลองถูกนะก็ การที่ทำผิดทำถูกเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นอะไรเป็นครูที่ดีของตัวเองได้ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นองค์ความรู้มือหนึ่งก็คือเป็น first hand knowledge ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง แล้วเราสามารถที่จะเอาสิ่งที่มันทำได้ดีแล้วต่อยอดไปอีกได้นะอันนี้คือข้อที่4แล้วนะครับ ข้อที่5ใครที่คุณควรสังเกตการทำงานของเขาอันนี้ก็ถ้าเป็น เรื่องของการเข้าไปสังเกตในการทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราเรียกว่าเรากำลังหาต้นแบบนะหรืออาจจะหาพี่เลี้ยงเนาะซึ่งก็คือ mentor ของเรานั่นแหละเราสามารถที่จะเข้าไปสังเกตทั้งเรื่องของวิธีคิดนะฮะการเตรียมการ การ ดำเนินการหรือแม้กระทั่ง หลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นรูปแบบถึงวิธีการที่มันเป็นเรื่องที่อาจจะมีความตรงจริตกับเรา แล้วก็เป็นเรื่องที่เราเข้ามาต่อยอดเอามาลองกับตัวเราเองได้ ในส่วนที่ทำให้เรามีความโดดเด่น หรือว่ามีสิ่งที่เป็น unique หรือว่าเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองได้นะครับ ข้อที่ 6 ครับ ใครบ้างที่คุณควรจะไปพูดคุย เพื่อที่เขาชี้แนะให้คุณพัฒนาจุดแข็งให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็ต่อยอดกับข้อเมื่อสักครู่นะครับ คือจริงๆแล้วในชีวิตคนเราเราสามารถที่มีคนที่สอนแนะหรือเป็น mentor พี่เลี้ยงเราเนี่ยได้หลายหลายคนในหลายด้านถ้าชีวิตของเรามีหลายด้านมากดังนั้นแล้วคนที่เราสามารถที่เข้าไปขอคำแนะนำ ให้เขาได้แนะนำในสิ่งที่เรา สามารถที่จะพัฒนาต่อได้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีกัลยาณมิตรนะเพราะฉะนั้นจึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ที่เราควรจะสร้างวงที่เป็นวงของกัลยาณมิตรของตัวเอง ให้เราสามารถที่จะเอาเรื่องเหล่านี้เนี่ยมา sharing มาแบ่งปันขณะเดียวกันแน่นอนครับว่าหมู่ที่คนที่เป็น peer เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นอาจจะเป็นทีมงานเราก็สามารถที่เสริมเติมในส่วนที่มันเป็นจุดที่จุดบอดของเรา หรือว่าจุดที่เราอาจจะไม่มีความถนัดเราอาจจะเรียกว่าจุดอ่อนก็ได้ใช่ไหมครับมันก็สามารถที่จะเข้ามาเสริมเพิ่มเติมหรือเป็น synergy เป็นการผนึกพลังด้วยกันได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่มาร์คัส บัคกิงแฮมเนี่ยได้เสนอแนะไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอถ้าเราใช้เวลาสักพักหนึ่งในคำตอบที่ได้เนี่ยมา ค่อยๆมาร้อยเรียงรูปเรียงเนี่ยก็จะเห็น สิ่งที่มันเป็น pattern นะเป็นแนวเป็นรูปแบบที่เราสามารถที่จะต่อสิ่งที่เป็นองค์ความรู้สู่ทักษะได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ นี่คือข้อแนะนำจากมาคัส บัคกิงแฮมผู้แต่งหนังสือขายดีในประเทศสหรัฐอเมริกานะใน New York Times Bestseller นะครับ เช่นหนังสือที่เขาแต่งเนี่ยอย่างเช่น First Break on the Rule นะครับ แล้วก็ Now Discover Your Strength นะครับ อันนี้คือตัวที่ เขาแนะนำต่อยอดมาจากหนังสือที่ขายดี 2 เล่มนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับการเอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็เอาไปใช้ในการ ใช้จุดเด่นคุณสมบัติที่ทำให้เรามีความโดดเด่นและแตกต่างสร้างผลลัพธ์ที่ดีกับชีวิตเนี่ยเอาไปใช้ในงานได้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังและรับชมมาถึงเวลานี้ถ้าตัวนี้เรื่องนี้สาระเรื่องนี้พอมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยก็อาจจะแบ่งปันไปยังคนที่ท่านรู้จักแล้วก็คนที่ท่านมีความปรารถนาดีด้วยนะครับไม่แน่นะครับสิ่งที่ท่านแบ่งปันไปอาจจะทำให้ตัวเขาเองมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยก็ได้นะครับก็หวังว่าเราคงที่จะได้มากลับมาพบกันอีกในตอนหน้าใน EP หน้าครับวันนี้ก็ในนามของเดชฤทธิ์ กรุ๊ปใน 2 แบรนด์ 10X Consulting และ Life Mentor ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับพบกันนะครับสวัสดีครับ
10X Consulting และ Life Alignmentor ในเครือเดชฤทธิ์ กรุ๊ป พัฒนาคนให้เก่ง สร้างทีมให้แกร่ง ด้วยกระบวนการเยี่ยม เพื่อผลลัพธ์ยอด